เอาอะไรอ่ะ อ๋อ ค่ะ เห็นพูดกับทุกคนน่ะ แซวแซว
ไม่เห็นเต้นเลย ไหนบอกว่าเพลงเร็วแล้วมาเต้นไม่เห็นเต้นเลย
อะไรนะ อ๋อข้อเข่าเสื่อมแล้ว
โอ้โหอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเจ็ด
แล้วมันจะเสื่อมได้ไงอ่ะ
อืมแก่เขาบอกแก่
ลักลักลักออกมาลักยืนออกมาลักมาเยอะ ไม่เห็นเต้นเลย
เออ
ข้อเข่าเสื่อมไปทำอะไรมาข้อเข่าเสื่อม
อืม บอลก็ไม่เตะบ่อย
บอลก็ไม่เตะ
ทำอะไรมา
นอนนอนข้อเข่าเสื่อม
เด็กเด็กที่นอนเขาเข่าเสร็จไหมล่ะพี่
นั่นน่ะสิพี่ก็ยังงงเป็นคนที่บุหรี่ไม่สูบเหล้าก็ไม่ดื่ม
เออ
นะแล้วแล้วทำไมข้อเข่าเสื่อมได้อะ
เออว่ะ
เดินไปไหนไปหาใคร หลังๆมาทำตัวลึกลับด้วย
อืม
เรียกมาซ้อมก็มาช้าบางทีก็แบบเออเลื่อนก่อนอะไรอย่างเงี้ย ไปไหนไปไหนพูด
เฮ้ย
เอ้าก็ก็ตอบพี่เขาสิไปไหน
ก็มาซ้อมไง
ไม่ได้มาไม่ได้มาซ้อม
มาเมื่อไหร่อะพี่
เออตอนเพราะปกติ
ตอน เดี๋ยว
มึงคือ
ซ้อมซ้อมบ้านตอนแล้วตอนบอกถามว่าเออ ไม่ได้มาซ้อมแล้วไปไปไหน
ก็ถ่ายลงให้เห็น
ไม่ช่วงนี้คชาทำตัวลึกลับอันนี้อันนี้คืออันนี้คือพูดจากแบบความอึดอัดนะ คือทำตัวลึกลับเเรามีกลุ่มกลุ่มไลน์กันอยู่เราคุยกันอ่านทุกคนนะมีมันไม่อ่านคนเดียว แล้วก็แบบเอาว่าคันปากตอนพูดเลย
ชวนไปไหนก็ไม่ไปพี่มาซ้อมก็ไม่มาอะไรวะ
ตอน
อ๋ออะไรพี่
ตอนเป็นคนที่สุ่มเสี่ยงมากนะ คือไอ้ตรงหน้าไมค์ไม่เท่าไหร่หรอกแต่พอหลังไมค์เนี่ยเราไม่รู้นะ
อะไรพี่
เข้าเรื่องเข้าเรื่องดีกว่านะฮะ
ไม่เป็นไรหรอกเออแฟนตอนนั้นที่เขาเป็นผู้ชายเขาแมนอยู่แล้วเขาก็ต้อง
เออจริง
ไปละสคงสคริปต์ในหัวกูหมดละ
อยู่ที่พื้นเขียนไว้อยู่อย่าเฉยไฉอย่าเฉยไฉ
มันคิว มันคิวเพลง
อ๋อเหรออย่าเฉยไฉนะตอบเขาก่อนว่าไปไหนช่วงนี้
เออ ก็ไม่ได้ไปไหนก็มาซ้อมไง
อ๋อ
เอาสรุปไปไหน
คนเรา
ที่บ้านก็ไม่กลับเหรอเนี่ย
ไม่
คือคือถ้าคนเรามันไม่มีอะไรมันก็จะไม่อ้ำอึ้งอะพี่
ถูกถูกใช่ใช่
มันจะมัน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 จะมันก็จะตอบอะไรก็ได้แต่ เหมือนมีอ่ะเหมือน
คือเอาเอางี้เอางี้ เนี่ย พ่อกนกอ่ะพ่อกนกเขาพ่อตอนน่ะเขาโทรมาถามตลอดเฮ้ยวันนี้ซ้อมกันเปล่าซ้อมพี่คชามาไหม
อ่ะ
ไม่รู้มันไปไหน อ้าวแล้วแล้ว พี่กนกเขาก็ถามอ้าวแล้วคชาไม่มาแล้วซ้อมกันยังไงอ่ะ แล้วไม่โทรตามมาตามแล้วพี่ไม่รับโทรศัพท์ก็ไม่รับ
ฮะ
ไหนๆก็พูดแล้วนะแล้วก็มีทีนึงแล้วก็มีทีนึงโทรไปปุ๊บเหมือนมือไปแบบเผลอสไลด์อ่ะ
อ่า ยังไง
พี่กระชาวางไปก่อนพี่กระชาวางไปก่อน ไม่ไม่แต่เป็นเสียงแบบพี่กระชาวางไปก่อนพี่กระชาวางไปก่อน ว่าไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะ
ไม่มีอีกด้วย
เออไม่ใช่ผู้หญิง ไม่รู้ไปไหน
ไอ้สรุปไปไหนวะเนี่ย
เป็นผู้ต้องหาทั้งนั้นอยู่ดีๆ
เอาเอาเอาร้องเพลงต่อไม่บ้านแล้วไม่ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้ง
พี่เอาสนุกอะพี่ออกมากัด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 ผมแล้วพี่ก็เดินเข้าไปอะแล้วผมมีสคริปต์ในหัวผมก็ต่อสคริปต์ไม่ได้อะ
ว่าบ้านมันเริ่มไฟไหม้แล้วนะ
เฮ้ย
บ้านเริ่มไฟไหม้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเพิ่ง
บ้านเริ่มไฟไหม้แล้วดับก่อนนะ
พี่อาร์ตเตรียมมาจากไหน
ฮะ
พี่อาร์ตเตรียมมาจากไหน
มันอยู่ข้างเวที
อ๋อ
ดับดับไหมต้องดับไหม
เอาเข้าไปก่อนแต่ร้องเพลง
อ๋อเหรออ๋อไม่เห็นบ้านเริ่มไฟไหม้แล้วไง
โอ้ย
อ๋อ